พี่แป้งได้แว่นตาแพนเค้กมาแล้ว ใครอยากได้ฟังทางนี้ สอนรับของฟรีจาก map แพนเค้กทั้งหมด สาม ชิ้นน่ารักมากๆเลย และชิ้นแรกจะเป็นตุ๊กตาราชาแพนเค้กที่จะอยู่บนหัวของเรา เขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น ชิ้นที่สองนะคะจะเป็นน้องแพนเค้กฮาโลวีนน่ารักแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วจะอยู่ที่ไหล่ของเรา จากนั้นนะคะน้องๆจะเป็นแว่นตาไข่ดาวแบบนี้บอกเลยไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะทำง่ายมากๆแจกตั้ง สามหมื่น ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่บอกก่อนว่า map แบบนี้พี่แป้งเคยสอนมาตั้งแต่ยังไม่เป็น limited นะคะน้องๆ น่าจะมีคนจำได้และเคยเล่นบ้างแล้วแบบนั้นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆไปดูนะคะว่า quest เนี่ยมีอะไรบ้าง ให้น้องๆกดด้านซ้ายมือแล้วกดอันที่สองนะคะ เราจะมาดูกันว่ามี quest อะไรบ้าง อย่างไข่ดาวเนี่ยน้องๆจะต้องทำ quest สาม quest นะคะภายใน map ให้เสร็จซึ่งบอกเลยว่าไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้แล้วสำหรับคนที่เคยเล่น อันที่สองเนี่ยน้องๆจะต้อง rebirth นะคะต้องเคย rebirth ก่อนหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นไป tier ที่ สิบเจ็ด ค่ะหรือเวลที่ สิบเจ็ด นั่นเองใครที่เล่นไปเวลสูงๆแล้วบอกเลยว่าสบายมาก และอันที่สามนะคะน้องๆจะต้อง rebirth ทั้งหมด สิบห้า ครั้งถึงจะได้ตุ๊กตาราชาแพนเค้กหากน้องๆไม่รู้ว่าตัวเอง tier ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ มาดูที่ป้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครเนี่ยที่ไม่เคยเล่นบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดู quest กันก่อนว่า quest มีอะไรบ้าง พี่แป้งจะอธิบายให้ฟังทีละอันและเล่นให้ดูนะคะ อย่างแรกเนี่ยน้องๆจะต้องสร้างแพนเค้กนะคะ หนึ่งพัน อันทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะน้องๆ ห้า ครั้งแล้วน้องๆก็จะได้ quest แบบนี้เลยคืออันที่สองนั่นเอง สร้างแพนเค้กที่เกิน หนึ่งพัน ไปนะคะ จากนั้นนะคะมาตรงกลางนะคะน้องๆเดินหาป้ายที่มันมีสามสีแบบนี้ แล้วก็เดินไปหาป้ายเลยค่ะ จากนั้นพอเราอยู่หน้าป้ายให้เรากระโดดทั้งหมด สิบ ครั้งนั่นเองกระโดดไปเลยค่ะกระโดดวนไปนะคะ จนกว่า quest มันจะขึ้นแบบพี่แป้งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆเลย พอเราได้สอง quest แล้วค่ะ ให้น้องๆนะคะออกจาก map นะคะ ทุกครั้งที่จะทำ quest ใหม่ ให้น้องๆออกจาก map นะคะ เพราะว่ามัน bug นะคะแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ สมมติทำสาม quest เปลี่ยนสาม quest เปลี่ยนสามเซิร์ฟเลยค่ะอ่ะเราไปดูอันสุดท้ายกันว่าทำยังไงบ้าง ซึ่ง quest สุดท้ายเนี่ยน้องๆจะต้องมีเพื่อนอยู่ใน map map นี้นะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยเดินไปหาบ้านของเขาเดินดูตามชื่อหน้าบ้านได้เลย พอเราเจอเขาแล้วนะคะน้องๆเดินไปในบ้านของเขาก็จะได้ quest แล้วสำเร็จเรียบร้อย และน้องๆก็จะสำเร็จทั้งหมดสาม quest ค่ะ ก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลย ซึ่งแว่นตาเนี่ยมันจะง่ายสุดสำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้แต่อาจจะต้องฟาร์มนิดหน่อยค่ะน้องๆ ส่วนอันที่สองที่เป็นฮาโลวีนแพนเค้กเนี่ยอาจจะยากนิดนึง ส่วนใครที่ไปได้ไกลแล้วน้องๆจะต้อง rebirth ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ tier สิบเจ็ด น้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ และสุดท้ายคือจะยากที่สุดและใช้เวลานานที่สุดคือน้องๆจะต้องทำการ rebirth ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เราเนี่ยต้องไปประมาณเวลที่ สิบห้า มั้งน้องๆพี่แป้งไม่แน่ใจเพราะพี่แป้งเล่นไปเล่นมาเวลที่ สิบห้าปั๊บพี่แป้งโดน rebirth เลยก็เออนั่นแหละตามนั้นพี่แป้งก็เลยแบบเศร้าใจตัวเองเหลือศูนย์หมดเลยฮือการฟาร์มนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเก็บ yummy แล้วก็เอามาแลกนะคะ แล้วก็สร้างแพนเค้กไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพ น้องๆสร้างแพนเค้กไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดับเทียนของน้องๆก็จะสูงขึ้นค่ะ ก็มาทำตามนี้ได้เลยวิธีการเล่นก็เหมือนกับการฟาร์มแบบ tycoon หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นประมาณเก็บแบบเนี้ยทั่วไปเลยค่ะ มันไม่ได้ยากนะคะน้องๆแต่ใช้เวลานิดนึงนะคะรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้ของ แนะนำนะคะน้องๆถ้าน้องๆไปเรียนแล้วไม่อยากเสียเวลาแนะนำให้ทำแว่นตาก่อนค่ะง่ายที่สุด